อันนี้ว่าไปไหมเนี่ยไปบ่ได้ถบน้ำก้อน
นี่ก็จะเป็นตัว ตัวหยังนี่
ตู
เขียดเหรอ
อืม กบ
กบ
กบป่า
กบป่าวะ
แม่นละ
อ๋อกบป่า อันนี้อยู่บ้านเตอะอันนี้เอิ้นกบหยัง
อ่ากบหมื่น
กบหมื่นเออ
มะนาว
มือแข็งแล้ว หนาวแล้วทุกคน เหล็กนี่มันเย็นเลยเด้
เดี๋ยวเราจะบอกนี่คอนออก
<laughs> เบิ่งแหละหน้าบ่หน้าเบิ่งแต่อายปาก ตอนนี้ฟีลอารมณ์อยู่ประมาณอยู่แบบไปเฮ็ดเวียกอยู่เกาหลีอะนะ อืม สบายดีทุกคนอ่าขอต้อนรับทุกคนเนาะเข้าสู่ช่องบ่าวเมืองหลวงเนาะตอนนี้ก็กูดเองก็อยู่ที่เมืองงอยแขวงหลวงพระบางเองทุกคนซึ่งว่าสภาพอากาศตอนนี้ก็คืออยากบอกว่า สิบเอ็ด องศานะทุกคนเนาะสำหรับตอนเช้ามื้อนี้ซึ่งตอนนี้กูดก็พาทุกคนมาที่ตลาดเช้าของเมืองงอยเนาะเพื่อมาเบิ่งภาพบรรยากาศอ่าการใช้ชีวิตหรือว่าวิถีชีวิตของประชาชนอยู่ที่เมืองงอยนี้ว่าจะเป็นแบบใด ซึ่งอากาศนี้อยากบอกให้ทุกคนรู้เลยว่าหนาวแรงเนาะเบิ่งแต่ <laughs> นี่แหละเบิ่งแต่เบิ่งแต่อายออกจากปากนะทุกคนเนาะ ก็ถือว่าอยู่เมืองงอยก็เป็นเมืองที่ค่อนข้าง มีภูผาสูงชันหลายหน่วยแหละทุกคนเนาะตามเบิ่งสภาพอากาศตอนเช้านี่ก็ถือว่าค่อนข้างหนาวเย็นพอสมควรเอาล่ะตอนนี้ก็จะพาทุกคนย่างเข้าไปทางด้านในพร้อมกันเลยเนาะไป <coughs> ปรับตัวบ่ทัน <laughs> หนาวแรง <coughs> เนี่ยทุกคนนี่ก็เป็น ตลาดเช้าที่เมืองงอย เดี๋ยวตอนนี้เรามาเบิ่งกันว่าอยู่นี่เขาเจ้าขายมันหยังแด่เนาะเดี๋ยวย่างเลาะเบิ่งนำกันเลย <laughs> นี่ก็เป็นค่าย ค่ายขนมอื้อ โอ้ยหมายจะทาย เนาะก็เป็นสีสันภาพบรรยากาศเนาะตอนเช้าๆนั่นน่ะทุกคนอยู่ที่เมืองงอยเนาะ เราจะเห็นนะ นี่ก็ขายเป็นผักกะหล่ำปีนะ หนาวแล้วก็ต้องผิงไฟไปพร้อมเนาะ ก็สังเกตเนาะทุกคนสำหรับอยู่ที่เมืองงอยนะ อ๋อสังเกตเนาะวิวบรรยากาศตอนเช้านี่ก็ถือว่า จะเต็มไปด้วยหมอกเนาะ หอมภูหอมผาเนาะอยู่ในเขตบริเวณนี้ก็ถือว่า งามแล้วขึ้นขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองแห่งสายหมอกนะทุกคนอยู่ทางเมือง อ่าเมืองงอยเนาะอยู่แขวงหลวงพระบางนะก็คือออกจากหลวงพระบางมาที่เมืองงอยก็ใช้เวลาประมาณ สามชั่วโมงกว่าสี่ชั่วโมงนะทุกคน
ชอบตัวหอกไปท่าไทยเวียงกับโบนั่น
โอ้ อันนี้มีไข่ อันจะเป็นหนู อันนี้เป็นหนูแม่นบ่
อืม
เออ ตัวนี้มันหยังนี่
เงิน
อ๋อ ตัวเงินบ่ อ๋อ ปลา อยู่ในนี้เขาเจ้าขายเงินเนาะ อันนี้เป็นปลา ปลาน้ำอูนะทุกคน
อันนี้ว่าไปไม่เนี่ยไปบ่ได้ถบน้ำก้อน
อันนี้ก็จะเป็นตัว ตัวหยังนี่
ตู
เขียดเหรอ
อืมกบกบป้า
กบ กบป่าบ่
แม่นละ
อ๋อ กบป่า อันนี้อยู่บ้านเตอะ อันนี้เอิ้นกบหยัง
อ่า กบหมื่น
กบหมื่น
เออ
อา อันนี้เป็นมะกู เอ่อ เนาะ
ง่ายเจียง
ทุกคนเนาะก็ ตลาดในมื้อปกติ อ่า คนก็อาจจะมานั่งบ่หลายเนาะ แต่
คนบ่หลายวันนี้แม่คนหลาย
แต่
<laughs> วันนี้โอ้คนบักหลาย
หรือ อ่า ปก
วันเสาร์
ปกตินี่จะหลาย อั่น จะหลายทุกมื้อเลยบ่หรือว่าเป็น เป็นบางช่วงซื่อๆ
เป็นบางช่วง
อืม
วันเสาร์มื้ออื่นมื้ออื่นหลายอยู่วันจันทร์
มื้อหลายอยู่เนาะ
วันอาทิตย์นี่บ่อยากหลายเหมือนอาทิตย์
อ๋อ เสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์คนไปลิ้นไปหยังแหน่เนาะเออ
แม่น
เนี่ยทุกคน
ลงมาไกลซื้อบ่ติ
อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศเนาะตอนเช้าๆอยู่ที่ตลาดเมืองงอยเนาะทุกคน สภาพอากาศนี่ก็ถือว่าค่อนข้างหนาวเนาะ อ่า ตอนนี้กูก็พาทุกคนเข้ามาทางด้านในเนาะ อันนี้ก็จะเป็นโซนขายซี้นขายเนื้อนะทุกคนก็เป็นแบบตลาดชุมชนทั่วไปเนาะ แต่ว่าเป็นตลาดชุมชนขนาดน้อยเนาะอยู่ที่เมืองนี้เนาะ ใช่ กูจะหมดเพจตัวนี้แล้วเนาะ โอ้ยหนาว <laughs> ได้ทุกคนอ่ะนี่ก็จะเป็นอันบรรยากาศตลาดเช้าที่เมืองงอยนะทุกคน
มะนาว
มือแข็งแล้ว หนาวแล้วทุกคน เหล็กนี่มันเย็นเลยเด้
เดี๋ยวเราจะบอกนี่ควันออก
<laughs> เบิ่งแหละหน้าบ่หน้าเบิ่งแต่อายปาก ตอนนี้ฟีลอารมณ์อยู่ประมาณอยู่แบบไปเฮ็ดเวียกอยู่เกาหลีอะนะ อืม อ่าทุกคนก็แน่นอนเนาะเรามาตลาดอยู่ที่ตลาดชุมชนเนาะอยู่ในเขตหมู่บ้านของเมืองงอยจั่งซี้เนาะก็สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องได้อ่าเลาะซื้อก็คืออาจจะเป็นอาหารเนาะคือตอนนี้ตอนเช้าสิก็กูเองก็บ่ทันได้กินได้กินข้าวเช้าเทื่อเนาะฉะนั้นก็เดี๋ยวเลาะจะเลาะซื้ออ่าเป็นบรรดาอาหารต่างๆเนาะอยู่นี่ว่ามันมีหยังแด่ที่ที่น่าลองเนาะน่าน่าซื้อลองเบิ่งเนาะทุกคนซื้อมะกรูดเนาะ
แม่นแหละ
อันนี้เป็นมะกรูด อันนี้ป่องเท่าใดนี่แม่
ซาวห้า
ยี่สิบห้าพันกีบ
แม่น
อืม
มักหลายหยังแต่เป็ดฟังนี่เฮ็ดอันนั้นมัน
ยามนี้มีหลายแม่นบ่มั่งนี่
เออ อันมันอยากถอยแล้วยามนี้
ยามนี้อยากมีน้อยแล้วแม่นบ่
แม่นแหละ อันเพราะว่าอันเอามาอันแต่ดนพุ่นอันเขาเจ้ายามนี้ก็แม่นเขาเจ้าบ่ทัน
ตัวนี้แม่นมังงาเจียง
แม่นมันอาเจียง
อ่าเฮ็ดแนวใดกินนี่
ตำใส่น้ำอ้อย หรือว่าตำใส่ข้าวเออ
ตำใส่น้ำอ้อยแล้วก็เอานวลใส่ข้าว
แม่น
ถุงเท่าใด
อันนี้สิบห้าพัน อันนี้สิบพัน
อืม สิบพัน สิบห้าพัน
วันนี้ฝรั่งก็ยังซื้อว่าเหมาไปนำทาง
เขาเจ้ากินดิบเลย
แม่นก็กินดิบแม่น
แม่นบ่ กินดิบก็ได้ว่ะ
ก็ได้
เออ
อันเรากินดิบก็ได้เขาเจ้าใส่ข้าวเคียบข้าวเปียง อันนี้เราตำใส่ข้าวฮ้อนตำนี่แล้วเราเอาข้าวฮ้อนใส่แล้วตำ
เออ เอาเอาอันนี้ป่องหนึ่ง อันนี้สิบพันว่ะ
แม่น
อันนี้อันนี้พอดีเป็นสามสิบห้าเนาะ
อันพอดีเป็น
เออสามห้า
ซาวห้าเอ้ย
โอ้ยแว่นอันนี้สามห้าอันนี้สิบแม่นแล้วสามสิบห้าพัน
เออ สิบสามสิบห้า กันเริ่ม
<laughs> โดยอ่ะ ใช่ เนี่ยทุกคนเป็นอาหารแบบพื้นบ้านเองนะ ก็คือมะงาเจียงนี่เพิ่นจะตำๆแล้วก็เมี่ยงใส่กับข้าวเหนียวเนาะแล้วก็กินขอบใจเด้อเฮ้ยบิ๊กบิ๊กลองมันก่อนแม่
ซึ่งหัวดินอยู่เนี่ย
เออลองชิมมันก่อนลองชิมมันก่อนเป็นอะไร
หอม
หอมเขาเจ้าอั่นตัวนี้เขาเจ้าจะอั่นเนี่ยทุกคนอันนี้เป็นมะกุ
น้ำมัน
laos เอิ้นมะกุเนาะแต่บ่แน่ใจว่าทางฝั่งไทยจะเอิ้นเป็นมากหยังเป็นเป็นอ่าคล้ายๆมากถั่วดินน่ะแต่ว่ามันจะมันมันกว่า
หอม
หอมเพราะว่าเขาเจ้าเผาไฟเด้ชอบเผาไฟมันจะอันอันนี้ข้าวป้านนี่ขายหน่อยได้ไหมอันละพันกีบเอาห้าพันเด้อเออคนก็สำหรับนี้เขาก็ได้เป็นอาหารเช้าเนาะกินพื้นท้องแล้วอันนี้เป็นข้าวปาดนะทุกคนเนาะเป็นข้าวปาด
เอาล่ะทั้งหมดนี้ก็ถือว่าเป็นภาพบรรยากาศเนาะที่กูได้พากับทุกคนมาย่างเลาะเบิ่งแบบวิถีชีวิตแบบชุมชนเนาะอยู่ในบ้านโนนเขียวเมืองงอยแขวงหลวงพระบางเองทุกคนเนาะเราก็จะได้เห็น
ก็เป็นขนมแบบขนมพื้นบ้านนั่นเองนะทุกคน ตอนนี้ก็ตอนเช้าก็บ่ทันได้กินข้าวเทื่อเนาะก็มายืน พิงแดดเนาะตากแดด
วิถีชีวิตความเรียบง่าย แล้วก็การกินการอยู่เนาะการทำมาหากินของประชาชนก็ทุกคนที่เห็นผ่านอยู่ในคลิปนี้
อาหารเช้าอันนี้เป็นขนม กินข้าวปาด อืมหม้อกันไป
ก็คลิปนี้ที่ว่าจบลงไปตอนนี้ขอขอบใจทุกคนที่ว่าเข้ามาติดตามรับชมกันตั้งแต่ต้นจนจบกันเลยเนาะก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันเข้ามาได้เด้อเนาะสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้แสดงความคิดเห็น
<laughs> หืม
แล้วก็สำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของกูใหม่ๆก็อย่าลืมในการที่จะกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่างๆจากที่ช่องบางหลวงเนาะสำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อนสบายดี
เอาผู้สาวขึ้นผู้สาวขึ้นผู้สาวขึ้น <laughs> วันนึงขี่รถล้มซะละเวนแหละ
สวัสดีครับ